คุณหมอคะการทำวีเนียร์คืออะไรอะคะ
การทำวีเนียร์นะคะ พูดง่ายๆก็คือหรือเรียกทับศัพท์ง่ายๆก็คือเคลือบฟันเทียม คือการเอาแผ่นเซรามิกหรือเอาส่วนที่เป็นเรซินคอมโพสิตอะค่ะมาแปะผิวหน้าของฟัน เพื่อแก้ไขความผิดปกติทางด้านรูปร่าง สีถ้าเกิดคนไข้มีฟันที่ขนาดเล็กเกินไป หรือมีฟันบิ่น ฟันแตกหัก การทำวีเนียร์เนี่ยก็ก็เป็นหนึ่งใน solution ของการแก้ไขปัญหา คือวัสดุของการทำวีเนียร์เนี่ยแบ่งง่ายๆเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นเซรามิก
ค่ะ ค่ะ
กับกลุ่มที่เป็นเรซินนะคะ
ค่ะ
ในบางเคสกลุ่มที่เป็นเรซินเนี่ยเราก็สามารถเอามาทำเป็นวัสดุที่ที่ใช้ในระยะยาวได้
ค่ะ
แต่พึงระลึกเอาไว้ว่าเรซินเนาะมันเป็นกลุ่มสารโพลิเมอร์
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสี มีโอกาสที่จะบิ่นแตกหักหรือติดสีของอาหารได้มากกว่าเซรามิก
ค่ะ ค่ะ
เซรามิกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นกลุ่มที่มีระยะการใช้งานที่ที่ค่อนข้างยาวกว่า
ค่ะ ค่ะ
สวยกว่าใสกว่า แล้วก็สีไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
over time นะคะทำด้วยเซรามิกราคาจะสูงกว่าแบบที่เป็นเรซิน
ค่ะ
เพราะว่าแบบที่เป็นเซรามิกเนี่ยจะใช้ขั้นตอนที่ที่ยุ่งยากหลาย
ค่ะ
step มากกว่า
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ผลที่สวยกว่าแบบที่เป็นเรซินด้วย
ค่ะอย่างที่เป็นเซรามิกกับเรซินนะคะอายุการใช้งานนะคะประมาณเท่าไหร่อะคะเริ่มที่เซรามิกก่อนก็ได้ค่ะคุณหมอ
แบบที่เป็นเซรามิกโดย average แล้วเขาก็บอกว่าประมาณ สิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
อันนี้โดยค่าเฉลี่ย ทำไมถึงใช้คำว่าค่าเฉลี่ย เพราะว่าการที่เราติดวีเนียร์เข้าไปที่ที่ฟันของคนไข้เนี่ย
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานการดูแลรักษาด้วย
ค่ะ
ข้างใต้ของเซรามิกเนี่ยก็ยังเป็นฟันของคนไข้อยู่
ค่ะ
ในเคสที่คนไข้ทำไปแล้ว เอ่อ ไม่ floss เลย ไม่แปรงเลย หรือมีการดูแลที่ไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ในบางเคสเนี่ย สองปี สามปีก็มีมีโอกาสที่ชำรุดได้ แต่ในบางเคสที่คนไข้เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ดูแลฟันได้ดีจริงๆ คุณหมอมีการ follow up ได้ดีจริงๆ ในบางเคสเนี่ย เกิน สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี วีเนียร์ก็ยังอยู่ได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็แบบเรซินล่ะคะอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่
นะใช่ค่ะ โดยทั่วไปของการเอ่อของวัสดุที่เป็นเรซินเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มมีการติดสี มีการหลุดลอก
ค่ะ
หรือมีการชิป มีการแตกหักของวัสดุนะคะ
ค่ะ คนในวงการบันเทิงหรือว่านางงามทำอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอส่วนมากเขาก็จะทำแบบเรซินใช่ไหมคะเพราะว่าแบบว่ามันราคาถูกกว่าแล้วก็ทำอาจจะทำได้เร็วกว่าไหมคะหรือว่ากระบวนการทำเหมือนกัน
เอ่อ จริงๆ ถ้าทำให้ถูกต้องเนี่ย ก็ใช้เวลาค่อนข้างมากเหมือนกัน แต่สมัยนี้ก็
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันที่ ที่เราอยากได้เขาเรียกสวยด่วนเนาะ
ค่ะ
ก็จะไปทำเรซินวีเนียร์ที่แปะแปะแปะเร็วๆ
ค่ะ
คราวนี้การทำด้วยเรซินเนี่ย ถ้าขอบไม่ดี
ค่ะ
มันก็จะสวยแค่ ชั่วครู่แค่นั้นเองแป๊บเดียวนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดกลิ่นปากฟันผุเหงือกอักเสบได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าตัดสินใจจะทำแบบเรซินหรือทำแบบสวยด่วนๆเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงตรวจเช็คนิดนึงว่า ตัววีเนียร์เนี่ยยังอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าต้องกลับไปหาคุณหมอคอยตรวจเช็คอยู่เสมอ
ค่ะ ค่ะ
ต้อง เล่าให้ฟังก่อนว่าการรักษาด้วยวีเนียร์เนี่ย หมอก็จะบอกคนไข้เสมอว่ามันเป็นการรักษาที่ถาวรนะ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าคุณใส่วีเนียร์คุณต้องใส่วีเนียร์ตลอดชีวิต และหลังจากนั้นหลังจากที่ทำวีเนียร์เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ
ค่ะ
follow up เช็คอยู่อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเจอว่ามีรอยผุมีการชำรุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ซ่อมในขณะที่ปัญหามันยังเล็กๆอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาลุกลาม
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งใหญ่กับคนไข้ได้
ค่ะ อาหารอะไรที่จะต้องเลี่ยงไหมคะหมอเป็นพิเศษ
เอ่ออาหารที่ควรจะเลี่ยงก็อาหารจริงๆก็ก็ดูแลเหมือนกับฟันทั่วไปเนาะ
ค่ะค่ะ
เช่นพวกอาหารที่มีสีมากๆ อาหารที่เป็นกรดมากๆ ยกตัวอย่างเช่นมะนาวโซดา คนไข้ชอบกินดีท็อกซ์อย่างเงี้ย แนะนำว่าอย่าทานเลย เพราะว่า
ค่ะ
ทั้งมะนาวทั้งโซดาบวกกันรวมกันเนี่ยมันมีความเป็นกรดที่ค่อนข้างสูง กัดกร่อนฟันก็มีโอกาสทำให้ฟันกร่อนได้นะคะ
ค่ะ
ปัญหาที่พบบ่อยมากๆ หนึ่งใน indication หรือข้อบ่งชี้ของการทำวีเนียร์ก็คือฟันแตกบิ่นหัก
ค่ะ
เอ่อคนไข้ในกลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะมี character ที่ชอบกินของแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ
เช่นคนไข้ที่มา ฟันบิ่นเนื่องจากไปกัดกระดูกหมู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กัดปากกา กัดถั่วอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมาทำวีเนียร์ปุ๊บปัญหาเดิมๆ ถ้าคนไข้ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันก็จะกลับมาแบบเดิมๆ
ค่ะ
ฟันจริงบิ่นวีเนียร์ก็มีโอกาสที่ที่จะบิ่นแตกหักได้เช่นกัน
ค่ะ
นะคะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอการที่เราจะต้องซ่อมแซมวีเนียร์ค่ะมันมีการซ่อมบำรุงประมาณกี่ปี
จริงๆเนี่ยวีเนียร์เนี่ยหมอดูแลคนไข้เหมือนกับคนไข้ทั่วไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือทุกหกเดือนควรจะกลับมาตรวจเช็คให้ดีนะคะว่าขอบของวีเนียร์ยังเป็นยังไง
ค่ะ
คนไข้ floss ทำความสะอาดเป็นยังไงบ้าง การทำวีเนียร์เนี่ยไม่ใช่การทำที่เสร็จแล้วบ๊ายบายจากกันไปแล้วหมอกับคนไข้
ค่ะ
แต่มันคือสัมพันธภาพคือการ follow up อย่างดีต้องคือตรวจเช็คให้ละเอียดเลยนะคะอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ